สวัสดีครับ พบกับป๋ายุทธChannel ครับวันนี้ มา ทำลาบเป็ดกินที่บ้านพานพรครับ กลางวันแสกๆนะครับเนื่องจากว่ากินกลางคืนมาหลายวันแล้ว มันก็ไม่เห็นภาพนะครับ นี่ดูมะม่วงครับพันธุ์อะไรไม่รู้ เนี่ยต่ำๆโมกระรอกกินหมดครับ อากาศร้อนหลังบ้านพานพรนะครับเป็นไร่ นะครับ ไปดู พานพรกำลัง เอ้า ได้ เป็ดเทศมา สามโลกว่า
ห้าโล
ฮะ
ห้า
ห้าโล นี่ครับ ห้าโลสามร้อยกว่าบาทนะ ขนาดถอนขนต้องใส่ใบมะขามด้วยเห็นไหมครับ กันข่าวเนี่ย ถอนขนนี่ใส่ใบมะขาม ด้วยนะครับ ห้าโลกว่านะครับเป็ดเทศ ตัวผู้ตัวเมีย
ผู้
ตัวผู้นะครับ โอ้กลางวันแสกๆ อ่ะ อืม
ร้อน
ไปป่าหลังบ้าน
เป็นแหละ
ลูกพ่อก็สูงลูกหลานชายเอ้ยหลานชาย
นี่ห้ากิโลนี่โอ้โหดูถอนเสร็จแล้วนี่ครับ
นะ
เนื้อเรียนิดหน่อยครับ
ไปเมื่อไหร่
ก็
ไปอีกแล้ว
ทำเป็ดนี่ต้องมีเวลาหน่อย
เออเอาเข้าไป
ใช้เวลา
ใช้เวลานิดนึงครับ
เพราะมันมีรอยรั่วอยู่ มันมีอีกรอยอีกรูนึง แต่ว่าไอ้น้ำหกวันนั้นทำมันไม่มีรูมันไม่รั่วนี่หว่า
อืม โหอ้วนตักครับ ตัวผู้
ทีแรกเอาสองตัวทีแรกเอาสองตัวผู้ช่วย
โอ้ยสองตัวเสียเสียเวลาถอน
ตัวทีนี้ มองไปมองมาเฮ้ย เออน้ามันน่ะมันตัวใหญ่เนี่ยหนูเอาตัวใหญ่ได้ไหมเปลี่ยนหนูเปลี่ยน บอกได้ได้หว่านะ
ผู้ไหล
อืม มีกี่ตัวแล้วพี่
มีหลายตัวเว้ย
ใช่ตัวอยู่ หนูเปลี่ยนได้ไหมบอกเปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนได้หนูเปลี่ยนแล้วหนูเพิ่มเงินเลย
นี่โอ้โหเพียงโจ๊ะครับเดี๋ยวจะหล่น
ไปนั่นไปนี่
อะไร
อย่างใช้น้ำปลานี่นะน้ำปลาคนนี่นะจะ มีน้ำปลาหมา
อ่าได้ครับได้
มีคนทุกคน
หล่น โอ้ย
เตาเลย
เดี๋ยวก็เตาอีกครับ
อืม
เราจะ เราใช้วิธีการสับรวนนะวันนี้ เพราะว่าตัวใหญ่ถ้าเราหั่นไม่เข้าเครื่อง
ต้องใช้นั่นไหมใช้มะนาวไหม
ใช้ดิเดี๋ยว มะนาวเลยใช้เลยแหละ
จะเอาหาขวดมะนาวให้
มะนาวตัวนี้ก็
ไอ้นั่นใช้ที่หลังหน้าไอ้ข้าวคั่วนะ
หน้าที่แล้วก็ค่อยคั่วทีหลังเลย
โอเค ได้ครับเดี๋ยวหา
ไฟมันน้อยจัง
หามะนาวให้ก่อน
นี่ครับเครื่อง อ่าหอม ข่านะครับ ข่าหั่น พริกซอยไอ้ทำไว้ก่อนแต่ไม่ไม่น่าจะพอเพราะว่ามันตัวใหญ่ เกลี้ยงครับเกลี้ยง หัว นี่น้ำตกเราจะไว้ต้ม กระดูกนะครับ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะขามอ่อน แล้วก็ ยอดหม่อน นะครับยอดหม่อนไม่ต้องใส่กัญชงกัญชาครับ ยอดหม่อนก็พอแล้ว ให้พานพรรุ่นนะครับ
เนี่ย
อ้าว
ฮะ
จะแยกหนังออกจาก จากตัวนะครับโดยที่การเป่า เอออ้อมไปทางไหนทางนู้นทางนู้น อ่าครับจะลมแรงหรือไม่แรงคราวนี้ดู
เฮ้อ
เฮ้ย อืมนี่ครับเริ่มออกแล้ว
ปิดไหม
ดูเนื้อเป็ดเนื้อเป็ดโอ้ย เนื้อวัวเนื้อวัวครับ ออกจากตัวนี้เนี่ย เนี่ยเนื้อวัวเนื้อวัว
ซอยจุเลย
ซอยจุเลยครับ วางกับเนื้อวัวไม่รู้ใครเป็นใครนะ อืม กี่ชั่วโมงครับ นี่ ใส่ข้าวคั่ว นะครับ หนังเป็ดนะยิ่งกว่าหนังหมูอีก ต้มเป็ดครับ นี่ผัก กินไปคุยไปครับ
เห่าอยู่นะทั้งคืน
มาครับลาบเป็ดหลังจากทำมาสี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงเต็มๆชั่วโมงที่ห้า เพิ่งได้กิน นี่โอ้เนี่ยอันนี้มะตูมแขกครับ ตูมแขกจากบ้านพี่หนิงนะครับ วันนี้เอาต้นมาเสียบให้ด้วย สารพัดผักเนี่ยโอ้โหเนี่ยผักดอกแคนานะครับกระถิน ยอดลิ้นฟ้า สะเดานะครับพริกพริกลูกโดด อ่านี่ ที่เราทำตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะครับ อันนี้ต้มเป็ดนะ มามาลองลองครับ มีมะม่วง ลองนี่ก่อน ตอนนี้บ่ายโมงแล้วมั้ง บ่ายโมงกว่า
บ่ายโมงกว่า
อ่า ทำตั้งแต่อ่าสิบเก้าโมง เก้าโมงสี่สิบนะผมมาถึงอ่ะ นะครับเดี๋ยวเพิ่งได้กิน เป็ดตัวนี้กี่โลนะห้ากิโลครับห้ากิโล อืม ครับ อืม อืม
ไร
ผ่านพรทำตั้งแต่ เก้าโมง
ได้ลองในเลนฟ้านะอ่ะ
บ้า
ขมอำลำ
ผมบอกไหม
มะตูมแขกจะรสชาติคล้ายๆกับยอดมะตูมไทย เปรี้ยวฝาด
ครับ เอาแค่ทีละก้านพอไหม ทั้งหมดหมดยอดคงไม่ได้นะ
มา
ฮะ มันเต็มมันเต็มคำ
ขมอ่ะ กินดิ
เนี่ย ไม่ค่อยได้กิน
เป็นตัวนี้เป็นตัวนี้คุ้มค่ามาก
อืม ดู
โดนของจริง โอ้โหหนังเนี่ย
มันก็ไม่ขมอ่ะ
ไม่ขม
เป็นพันธุ์ที่ไม่ขม
อ๋อนี่
พัน
เห็น
เบาไว้ใช้เดี๋ยวฟันหัก
ไม่เหมือนเป็ดตัวอื่นนะ
อืม
ต้มแก่ผมว่าผมเคยเห็นต้นมันอยู่แต่ว่า นี่เป็นดอกไม้ ใบมันเหมือนดอกดอกกุหลาบ
ครับครับครับ
ใช่ปะ
ใช่ใช่
ผมว่า
แต่มันเป็นอ่ามันเป็น ต้นไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ต้นไม้พุ่ม
อืม กินดี
มีสมออาจารย์เคยกินสมอสมอเทศอ่ะ ไม่ต้องมีลูกกันมั้ย ผมไม่เคยกินอ่ะ อาจจะขมๆหรือเปล่า
ต้นสมอ
สมอเทศอ่ะที่เขากินกับลาบพวกอะไรเห็นเขาขายกัน เหมือนกัน
อืม
มันไม่ใช่สมอ ไม่ใช่สมอบ้านไม่ใช่สมอนา เป็นสมอเทศ
เขา เขากินกับลาบภาคกลางปะ
ใช่ใช่ใช่เห็นเห็น
อืม
ไปสารเขาจะกินกันนะเนาะ
ลูกขนาดนี้
ใช่ใช่ บางทีมันแรงๆมากมันก็ไม่โตเท่าไหร่
เขากินลูกมันเหรอ
ครับกินลูกกินเปลือกอ่ะกินเหมือนกินเปลือก ไปตีไอ้หนึ่งเข้าไปไม่ให้ดูไม่ได้ดูมาว่ามีต้นถ้าต้นมีลูกอ่ะ
อืมพอต้องเพิ่มต้มแล้ว แต่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใส่พริกแล้ว
เย็นเนี่ย เย็นเนี่ย
อ๋อกินได้ไปถึงขึ้นหูเลยนะ
พริกไม่ต้องใส่แล้วเพราะว่า
นึกลาบ
ลูกโดดก็มีนะในในพริกเนี่ยเนี่ยลูกแดงเห็นไหมเนี่ย
นะ อ่าขึ้นหูขึ้นขึ้นหูเหมือนกัน
เนี่ย
นี่ไปแดงใส่ปนมาลูกพริกขี้หนูเนี่ย
นี่นี่นี่ยังไม่ได้กินลูกโดดเลยนะ
อืม นี่ครับ
อืม
สดเลยคำใหญ่ๆครับเนี่ย
พอขยับปุ๊บมันกัดปั๊บเข้าอยู่ในเสื้อในกางเกงนะ
ซดน้ำตามได้
เผ็ดไหม เดี๋ยวเอาน้ำนะ
นะ
ต้ม
อ๋อ
ที่พวกนี้เหมาะกินพวกไส้กรอกอีสานนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เมื่อคืนนี้ก่อนน้ำมาไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่คือต้นไหนมันมันอ่อนมั้ง ยอดเลิศมาให้อาจารย์สักสองสามยอด เลยเลิศ
ชอบมาก กินสะใจมาก เวลาไปอุ่นแล้วไปคั่วเลยโอ้โหยิ่งอร่อยอีกนะพี่
ใช่ใช่ครับมัน
มันจะหอมอีก
ใช่ครับ
หอม แต่พวกนี้ก็เหนียวขึ้นอีกนะ <laughs> หนังอะไร <laughs> แต่ว่าหนังเหนียวขึ้นอีก
หนังเหนียวใช่ไหม แอะไอ้แบ็ค
อืม
นี่ ปลอมเลย ไป
โดนเสน่ห์โอเค
นะ
หอม อืม กระเดา ก็ถึงขายที่ ที่ร้านแปดสิบบาทจานแบนๆนั่นนะ
ใช่ใช่ นิด เหมือนตวงถ้วยอาจารย์แล้วความมาปุ๊บ
ใช่ เขาก็จะรวมอย่างนี้แหละรวมอย่างนี้แหละ แล้วก็ ลาบใส่หม้อเล็ก คนคน
อืมเจบอนเจ
หมดตีจังเลย
ใช่ใช่หมดครับ
นี่เราซ้อมไว้ สงกรานต์นะครับ วันนี้ก็วันที่ห้าแล้ว ซ้อมไว้ เดี๋ยวเราจะไปตกตกปลากันนะครับ เดี๋ยววันสองวัน เดี๋ยวค่อยดู บรรยากาศเหมาะ เขาเรียกว่าหุบหุบอีเก้ง สะเดาครับ <coughs> กินไม่ต้องกลัวนั่นเลยเพราะว่า เต็มคำเลยวันนี้
ใช่
<laughs> ปลุกอยู่ทุกวัน แม่จานกันเดียว
อ๋อ อืมยอดเป็นครั้งแรก
เฮ้ยนี่ไง
ยอดครับครับ
อันนี้จะลดน้ำตาล ได้ดีมาก
นั่นแหละ
ครับ
เป็นสมุนไพรยังไง
ของดีกัน ซึ่งไม่ได้ อันนี้ ไม่ได้ซื้อเลย อันนี้เก็บมาจากบ้านเก็บตัวนี้หมดเลย ผมว่าสงกรานต์เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวต้องเกิดแล้วก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวต้องเกิดแล้วนะ
อ๋อครับใช่ใช่ก๋วยเตี๋ยวจีนอะไรเงี้ยครับกินกินคือแล้วในครอบครัวกินได้ รับแขกรับได้
เพราะว่า เดี๋ยวเราตั้งกันเหมือนมันที่ทำบ้าน สองชามแค่นั้น
ใช่
อยู่
กินหิว กินได้เลย
มากินในทุกเวลา
ใช่ครับ เฮ้ย
ลูกชาย
เต็มที่เลยนะ
เรียกพ่อทำไมมันฟันหักวะ
ปวดฟันคืนนี้
อืม เดือนนี้คางเลยผมปวดฟัน โอ้ธรรมชาติมากนี่ครับมี แมงมุม อยู่ไอ้ ตุ้มแขก พี่หนิงไม่กินเป็ด
ครับ จะไม่ค่อยกิน
เอามาตูมไทยไปล่ะ
ฮะ
อืม
มาตูมไทย
ลองมามาทดสอบ
เอาอะไรต้นนี้
กำลังดี
รสชาติเหมือนกันเด้
เลิศไปแหละ ใบเลิศ
ใช่ รสชาติเหมือนเดิมป่ะ
อืมคุณหอยตึก
มานิ่งเชียว พี่หนู
อืม
เมื่อกี้พี่หนู
ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยพี่มานิ่งเลยแต่ข้างล่างร้อนจีเลย
มานี่ <laughs> โอ้
มานิ่งเลย
ใช่โอ้โหเริ่มต้นนี่ลิ้น แข็งโด้เลยนะ
ลูกสาวไม่กิน พึ่งให้แล้วกัน อืม โล่งคอเลยจัง นี่ครับผักอีเลิศหรือว่า ชะพูครับ ก็เก็บแถวนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่งามเพราะว่าเนี่ย ยิ่งอันเนี้ยกินกับก็อร่อยนะพี่ ขนมจีนก็อร่อย แต่ถ้าถูกหลักก็ ใส่แกงหน่อไม้นะ
นะครับ
กินกับซุปหน่อไม้โอ้ นี่ครับ ห่อเลย อืม
ต้มแบบมา
อืม ให้ลองให้ลองให้ลอง
ยังไม่ไกลไกลรอรอมันไปไกล
มะเขือเปราะ
ของอะไร
เอ้ยโหโล่งคอ
อืมอืม
ลงลิ้นพอง
อืม
แล้วก็ลิ้นพองด้วย ติดตามมา
ลองนะเหมือนกันมา
อืม
แป๊ก
ออกเลย
ทะลึ่งฮะ ยัง
พานพรให้เอา เปรียบเทียบระหว่าง มะตูมไทยนะครับกับมะตูมแขกนะ นะครับผมจะกินกิน เฉพาะใบมันก่อนนะครับว่ารสชาติเป็นไงบ้างลองที่มะตูมไทยก่อนครับเนี่ย ไปสามแฉก
เห็นไหม
ถึงถึง ของมะตูม
เจ็บไหม
มะตูมไทยจะจะ เอ่อเปรี้ยวนำ ฝาดเล็กน้อยนะครับ มะตูมแขกมะตูมแขกที่จะเป็นใบอย่างเงี้ย ใบคล้ายดอกกุหลาบนะ
อืม
นะครับ
กินมันได้
เหมือนเนาะ
อ๋อกินมันด้วย มันก็ ขม
ไม่แตกต่างนะ สำหรับผมเองนะครับ เออไม่แตกต่างแต่ว่าเหมาะกับการกินกับลาบที่สุด เนี่ย ทุกลาบนะบอกเลย ไทยแขกเลย แต่ว่าแถวบ้าน <coughs> จะมีเฉพาะมะตูมไทย ซึ่งจะกินกับลาบวัวเนี่ย สุดยอดมาก นะครับ หนังเนี่ยหนังชิ้นหนึ่งเนี่ยเหล้าสามแก้ว อืม บางชิ้นกรุบๆ อะไร
รสชาติ <coughs> เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ถ้าเราใส่พริกมันจะ
ร้อน
ขึ้นจมูก
เหมือนเดิมคือร้อน
อืม เออ เออ
ที่เอ้ยร้อน
ร้อน
อืม
ร้อนนี่
โอ้แรงเลยจัง ถ้าสมมติว่า มีงานอะไรตัวนี้เอาอยู่เลย ม่วงเลย อืม
น้ำวน น้ำนิ่ง
นั่นได้ไงอะ
ไหลลึก
รสชาติ
อืมอะไรไหลหิวน้ำป่ะ
ใช่ไหมมึงนี่
แบกให้อึ้งอะ
หิวน้ำ หิวน้ำ แบกหิวน้ำเหรอ
เจอนกกระแตวะ
วัน
จะกินอะไรกระดูกใช่ไหม อืมอืม เธอกินยังไงแบะไอ้บิ๊กไงนี่
หนังถึงว่าจะถึงว่าจะเหนียวก็ก็แจ๋วเหมือนกันนะเว้ยจุวัน
ไม่เหนียว
อืมผมว่ากึดกึดดีนะ นี่ครับ ใส่บูใส่ลูกโดดนะ นี่นะครับ ห่อ
ไปเขานี้
อืม มัน
อืม
มัน โอ้พานพรให้ผมเอามะละกอเอ้ยไม่ใช่ <laughs> มะเขือห่อตรงนี้มันจะห่อไม่ได้ไงครับ โอ้โห
เขือ
หรือว่ามะละกอ <laughs>
เมี่ยงเป็ดนี่
เมี่ยงเป็ด อืม
ต้องรดน้ำมันคล่องคอ
ลงเลยนะ ไปเจอลูกโดดลูกไหนวะเนี่ย
เออ เป่าแล้วนะเนี่ย
อ้าว
ลองมาเคี้ยว
เวลาโดนขาจะหอมเนาะ ลาบลาบเป็ด
ใช่ใช่มันโดนข่าวเห็นแบบรสชาติแบบ
อืม ขา
มันได้แบบสมุนไพรไปด้วย
หนังหนึบๆ
เงี้ยมันไปเจอผึ้ง ยาวเป็นเมตรนะ
<coughs>
ยอด ไม่เป่าไม่ได้เลยนะ
อืม มันชื่นใจ
<laughs> ไม่เป่าไม่ได้อะ
โอ้ไล่เหงื่อสุดยอดเลย
นะครับ ไล่เหงื่อดีจัง
ครับแบบ ครับแอลกอฮอล์
อ่า
พับถึงแล้วนะเอา
นี่ถึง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 เนี่ยนี่เนี่ย
เอาอะไรนะ
พูดถึงว่าเราเก็บบ่อยนะพี่พร แต่มันก็
แตกไหม
แตกยาก
แต่ถ้าไม่ถ้าไม่เก็บเมื่อไหร่นะแก่แล้ว
ครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยแตกยอดอีกนะ
เออแล้วก็ไม่ไม่ค่อยแตกยอด เป็นงั้นไป
ผมไม่ได้ตัดต้นสะเดาเลยใบแก่ๆออกจะไม่ได้แตกมาใหม่
ต้นของพี่วอนที่ต้นใหญ่ๆขนาดนี้ที่เราก็ตัดทิ้งไปอ่ะไม่เกิดไม่แตกยอดเลยนะ
เนี่ย
เหมือนยังไงไม่รู้ หรือว่าโคนมันแก่ไปหรือเปล่า ไม่แตกยอด
บางทีต้นใหญ่ไปตัดก็ไม่ค่อยแตกมันจะตายก็แบบ
ไม่แตกเลยพี่
จริงครับ ต้องให้เป็นต้นเล็กๆก็ตัดแต่มันจะแตกเรื่อยเราไม่ให้มันออก
เออ ผมก็เอ๊ะ ผมว่าอย่าตัดอันนะเพราะเดี๋ยวไว้ให้แตกด้วยไม่แตกเลยตั้งนานแล้ว ใจถึงปะเฮือบเดียวเลย
อืม
รู้เลยว่าไส้มีกี่ขด
ไปถึงไหนรู้
เออรู้เลย ไม่มีหลงทาง แต่หน้านี้นะกฐินนะไม่งามกันนะ
ใช่กฐินก็ดีไม่มีฝัก
งาม อืม
ยอดนาง เนี่ย
อืม
เออก็กินผมเพิ่งจะมากินนะ
ปลาต้มกระทูนะ
ครั้งแรกเลยเนี่ย
กระปงกะปินะ เด็ดเลยนะเนี่ย ไอ้น้ำตาลนะชะงัดเลยนะ
อืม
ชะงัดเลยครับเนี่ยบอกเลย พอผมเล่นพวกนี้ น้ำตาลนี่ หายไปเลยอะ เราทานพวกแอลกอฮอล์เราต้องเล่นแบบนี้
เอ้ยเพชร มาลองใบมะกรูดมาแอม
เอาปะ
<laughs>
มี
ไม่ใช่อย่างอาจารย์แล้วบอกว่าอะไรนะไอ้เฟื่อง
มี
ให้กินใบมะกรูด
ใช่เด็กกดไหลย้อน เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ มะกรูดมันเป็นนี่แกอะไรสารพัดแต่มันก็เหมือนเป็นสมุนไพรอะนะเรากินเข้าไปเหมือนเราหั่นใส่อยู่แล้ว
ใช่ มีกินอะไรมีหมด
ผมกินใบมะกรูดอ่อนนะที่มันอ่อนนะ
ใช่ใช่ครับ
กินพริกอ่ะ
ครับ
เห็นที่
บางทีเรากินก็ลาบบางทีมันเจอเหมือนเรากินข่าโอ้โหเจอหมด
เห็นที่เวียดนามเขากิน
อ่ะเดินบ่อย
ได้ไม่ไม่นั่นนะ
โอ้โหขาชาท่านแหละ
อืม นี่แหละคนที่คนที่ส่งเพื่อนในบ้านเขาเดินบ่อย
เจ้าภาพ
อืม
เจ้าบ้าน
กระถินเนี่ย ติเล็กอะแจ่วมันหอม กะปิเออไม่กะปินะ
อ๋อ
อ่าพริก น้ำพริกที่ปลาทูป่นเนี่ยโอ้ ชอบเลย นี่หนู มานี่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 มา อืม อืมนัวดี เป็นไรปากพองเหรอ
ปากพอง
อืม ไม่ต้อง
สวัสดีครับคำแรก
อืมอืม
ไม่ร้องไห้ ใบมะกรูด
อืม
กรูดอ่อนนะ
ลองใบมะกรูดนะเขาบอกให้